นะโยม คุณพ่อคุณแม่เรานั้นเป็นแดนเกิด ต่อมาคืออะไรอุปการะคุณ เมื่อท่านเป็นแดนเกิดให้เราแล้ว ต่อมาก็คือท่านก็เลี้ยงดูเรา เลี้ยงดูเราอย่างดีเลยนะ หา อาหารที่ดีๆ เสื้อผ้าที่ดีๆอะไรที่ดีที่สุดนี่เอามาให้ลูก ให้ลูกได้กินก่อน ตัวเองเอาไว้ที่หลัง นี่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกตอนเล็กๆเนี่ยเจ๊เจ้าถามนั่นถามนี่ พูดนะยิ่งจะช่วงนี้อยากจะพูดด้วยโอ้ถามพ่อถามแม่ พ่อแม่เราไม่เคยรำคาญนะโยม มีแต่อยากให้ลูกพูดถ้าได้พูดว่าพ่อคำว่าแม่เนี่ยโอ้ดีใจน้ำตาไหล แต่พอโตขึ้น นะท่านแก่ชราแล้วเราโตขึ้นมาขึ้นมา พอท่านถามเราเล็กๆน้อยๆไปโกรธท่านถามอะไรนักหนา เห็นไหม พูดอะไรนักหนาเบื่อรำคาญ เนี่ย เห็นไหม ทำไมเราไม่คิดว่าตอนเล็กตอนเด็กๆเนี่ย โอ้เราถามร้อยคำพ่อแม่ก็ตอบร้อยคำ ไม่เคยเบื่อไม่เคยรำคาญ แต่พอเราโตขึ้น เนี่ย พ่อแม่ก็เริ่มชราลง ท่านถามไม่กี่อย่างเอง นะ รำคาญท่าน ให้เราคิดถึงข้อนี้ให้ดีๆนะ ผู้ที่เป็นลูก นะ ระวังให้ดีๆ ตอนเล็กๆเนี่ยท่านเลี้ยงเราดูแลทนุถนอมยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ตั้งแต่อ่อนตั้งแต่ออดตั้งแต่อยู่ในท้อง นะอะไรที่กินเข้าไปกลัวลูกผิดสำแดง กลัวลูกจะไม่สมประกอบ ไม่ ดูแลอย่างดีเลย พอโตขึ้นเนี่ยเราได้ทำหน้าที่ของ ของลูกหรือเปล่า ท่านไม่สบาย ท่านเหนื่อยท่านอะไรเราเคยดูแลท่านบ้างไหม ไม่ใช่ว่าเอากระดูกท่านไปไว้ที่เจดีย์แล้วก็เรียกท่านมากินถามว่าท่านได้กินได้ไหมกินไม่ได้ ของดีแค่ไหนก็ตามเสื้อผ้าดีแค่ไหนก็ตาม เอามากองไว้อยู่ตรงหน้าเจดีย์ถามว่าท่านจะรับรู้ไหม ที่ท่านจะรับรู้ได้ก็คือตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า อดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันตอนนี้ เราเสียใจได้กับผู้ที่ล่วงลับไป แต่จะดีที่สุด เมื่อที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละเราดูแลท่านให้ดีหรือเปล่า ถ้าเราดูแลท่านเต็มที่แล้วอย่างดีที่สุดแล้วท่านจากไปเราจะไม่เสียใจเลย เพราะเราได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกดีที่สุดแล้ว เห็นไหม แต่ถ้าเรายังทำหน้าที่ของลูกที่ดีไม่ได้ เห็นไหม ตายไปเนาะ ยังไม่ได้ทำนั่นให้พ่อให้แม่เลยยังไม่ได้ทำอย่างนี้ เสียดายเสียใจ นะย้อนกลับไปไม่ได้ท่านไม่อยู่แล้ว เนี่ยอันนี้ก็คืออุปการะคุณ คุณที่ท่านเลี้ยงเรามา ต่อมาก็คือ ปรมัตถคุณ ข้อที่หนึ่งอะไรโยมอุปติคุณ ข้อที่สองอุปการะคุณข้อที่สามอุปติคุณ คุณสาม นี่แหละก็คือคุณสาม คุณที่ท่านให้ร่างกายที่อาตมาได้อธิบายไปในเบื้องต้นนั่นแหละว่า ท่านให้ร่างกายเรามาครบสามสิบสองประการ ครบแล้ว เราไม่ต้องไปน้อยใจว่า พ่อกับแม่ไม่ได้ให้อะไรเรา นะไปคิดน้อยใจ แต่ท่านให้ร่างกายเรามาครบสามสิบสองประการ อันนี้ก็คือคุณสาม ต่อมาก็คือธรรมสี่ พ่อแม่นั้นเปรียบไปแล้วก็คือเป็นพรหมของบุตร นะ พรหมาปิตโร นะ คุณของพรหมมีอะไรโยมเมตตา กรุณา มุทิตาอุเบกขา อาตมาจะอธิบายให้ให้ญาติโยมเข้าใจง่ายๆว่าคำว่าเมตตาก็คือ เมื่อลูกอยู่ดีมีสุขแล้วอยู่สบาย นะ ท่านก็เมตตาเราเลี้ยงดู ตอนที่อยู่ปกตินี่แหละไม่ได้ทุกข์ไม่ได้อะไรอยู่ปกติท่านก็เลี้ยงดูให้เรานั้นมีความสุขนั่นก็คือความเมตตา กรุณา เมื่อที่ลูกมีทุกข์ ก็มีความกรุณาก็คือปรารถนาให้ลูกนั้นพ้นทุกข์ส่วนเมตตานั้นคือปรารถนาให้ลูกนั้นมีความสุข กรุณาเช่น ลูกไม่สบาย พ่อแม่ก็พาไปหาหมอ หายามาให้กิน นู่นนี่นั่นสารพัดทุกอย่าง นี่คือความกรุณา ต่อมาก็คือ มุทิตา แสดงความยินดีกับลูก นะ ให้ลูกมีความสุขแล้ว ปรารถนาให้ลูกพ้นทุกข์แล้ว ต่อมาก็คือแสดงความยินดี เมื่อลูกไปเรียนสอบได้นะเก่งแล้วลูก ดีแล้วลูก สุดยอดเลย นี่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ให้กำลังใจลูก มุทิตาก็คือแสดงความยินดีเมื่อลูกทำอะไรก็ตาม ที่ประสบผลสำเร็จประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าร่ำเรียนอะไรต่างๆศิลปวิทยาอะไรต่างๆแสดงความยินดีกับลูกให้กำลังใจลูก ดีแล้วลูกสุดยอดแล้วทำต่อไป นี่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ อุเบกขาก็คือการวางเฉยก็คือข้อที่สี่คุณสามธรรมสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา การวางเฉยเนี่ยโยม เมื่อลูกประสบผลสำเร็จแล้วทำงานอะไรต่างๆดีแล้ว อุเบกขาก็คือเมื่อลูกไปมีครอบครัว ก็วางเฉยว่าลูกไปมีครอบครัวแล้วนะเราไม่ควรไปยุ่ง คอยดูอยู่ห่างๆเมื่อลูกต้องการคำปรึกษาต้องการอะไรเดี๋ยวลูกจะกลับมาหาเราเอง นะ แต่พ่อแม่บางคนบางท่านไม่ใช่อย่างนั้นสอน นะเมื่อลูกไปมีครอบครัวแล้ว ไปนั่นกับลูกไปอะไรต่างๆเราต้องปล่อยให้เขานั้นเติบโตด้วยตัวเอง เติบโตด้วยตัวเอง หัดเรียนรู้ด้วยตัวเอง นี่คือคำว่าอุเบกขาโยม ก็คือการวางเฉยนะ คอยดูอยู่ห่างๆสอนให้เขาทำเองบ้าง ถ้าเขาทำไม่เป็นเลย เราทำให้เขาอย่างเดียวเนี่ยเขาจะทำอะไรไม่เป็น เห็นไหม เลี้ยงดูแบบประคบประหงมทนุถนอมเกินไป เราต้องปล่อยให้เขาลำบากบ้าง นะหุงข้าวเป็นไหมไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่หุงข้าวไม่เป็น อดเท่านั้นเลยโยม นะ เราต้องปล่อยให้เขาทำหัดให้เขาทำบ้าง หุงข้าวทำกับข้าวอะไรต่างๆ เวลาเราไม่อยู่แล้วเขาจะอยู่ได้ เนี่ยคืออุเบกขา คุณสามธรรมสี่ ต่อมาก็คือดีห้า หน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของบิดามารดาโดยตรงเลยโยม ก็คือเป็นคุณงามความดี ข้อที่หนึ่งก็คือ ห้ามไม่ให้ลูกทำความชั่ว ตั้งแต่เล็กจนโตพ่อแม่เนี่ยคุณพ่อสำราญสุทธินี่สั่งสอนลูกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะลูกอย่าไปอันนี้ไม่ดีอันนี้ชั่ว ทั้งคุณงามความดีทั้งความดีความชั่วสอนหมดเลย อ่าอันนี้ทำไปไปทำบุญที่วัดนะลูกตักบาตรใส่บาตรพระสงฆ์นี่ดี อ่า อย่าไป กินเหล้าเล่นการพนันไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดี คุณพ่อสำราญสุทธิสอนเนี่ยห้ามไม่ให้ลูกทำความชั่ว อันนี้ก็คือข้อหนึ่ง ต่อมาก็คือให้ลูกนั้นตั้งอยู่ในคุณงามความดี อะไรที่เป็นบุญกุศล เวลาที่วัดมีงานกฐินผ้าป่ามีอะไรต่างๆ คุณพ่อสำราญก็สอนลูกว่าอันนี้ไปทำบุญที่วัดนะลูก นี่คือคุณงามความดีช่วยเหลือ สังคมอะไรต่างๆเวลามีกิจกรรมทางสังคมทางหมู่บ้าน การพัฒนาการอะไรต่างๆเมื่อผู้ใหญ่บ้านได้ประกาศเรียกอะไรต่างๆก็บอกลูกไปช่วยนะ ที่เป็นบุญกุศลงามความดี นี่ก็คือข้อที่สอง ต่อมาก็คือข้อที่สาม ให้ลูกนั้นได้ศึกษาศิลปวิทยา สอนลูกไม่ให้ทำความชั่วแล้ว สอนลูกให้ตั้งอยู่ในความดีแล้ว ต่อมาก็คือให้ได้เล่าเรียนศิลปวิทยาวิชาต่างๆนะส่งลูกไปเรียนตามโรงเรียนต่างๆให้ลูกได้ศึกษา จนประสบความสำเร็จจนจบ นะ เมื่อลูกประสบความสำเร็จในการศึกษาแล้วศิลปวิทยาอะไรต่างๆต่อมาก็คือหน้าที่ของบิดามารดาก็คือ หา คู่ครองก็คือสามีภรรยา นะ เมื่อลูกที่จะไปมีสามีภรรยานะนำคู่มา